Gucci Supreme belt bag แท้ vs ปลอม สวัสดีครับก็พบกับผม Popeye Review นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนี่เลย เจ้ากระเป๋าคาดอกสุดฮิตเลยนะครับ ยี่ห้อ Gucci นะครับ เป็นรุ่น Gucci Supreme belt bag ระหว่างแท้ vs ปลอมนะครับ นี่ใบด้านขวามือของผมเป็นของแท้นะครับ ส่วนนี่ของปลอม คือตอนแรกผมหยิบมารีวิวยังงงๆเลยครับ เพราะว่ามันเหมือนกันมากคือหยิบผิดหยิบถูกอะ่ะ นี่ผมต้องจำไว้เลยว่าเนี่ยฝั่งเนี้ยของแท้ฝั่งนี้ของปลอม เพราะมันคล้ายมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าระหว่างแท้กับปลอมต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มจากราคาก่อนเลยละกันนะครับ นี่ของแท้ก็ จากร้าน Beyond Store Shoe นะครับผม สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนของปลอมนี่จากร้าน พี เค Brand วี ไอ พี นะครับ ตัวนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอ่าราคาก็ต่างกันเยอะมากๆเลยครับ สองพัน กับ สองหมื่น ก็เดี๋ยวเราจะลองดูกันใกล้ๆนะครับ ว่ามันต่างกันตรงไหนนี่จุดแรกเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูใบของแท้ก่อนนะครับนี่ ก็ตรงโลโก้มันนี่คำว่า Gucci ตัวนี้ครับ ก็ ของแท้นี่คือเป็นสีทองแบบทองวิ้งวิ้งเลยนะครับ ยิ่งตอนกระเป๋าโดนแดดนะครับ ยิ่งแบบทองวิ้งวับมาก มองด้วยตาเปล่านะครับ แต่ถ้าดูจากในกล้องคือดูยากมากๆ เพราะว่ามันสีออกเหลืองๆทองๆเหมือนเหมือนกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวโลโก้เสือตรงนี้ก็ต้องบอกว่าแยกกันยากมาก คือมันคล้ายกันมากอ่ะ มันเหมือนกันเลยอ่ะ คือของปลอมโห ปลอมงี้ก็อาจจะโดนหลอกขายได้นะครับ ก็อยากให้ซื้อร้านที่ไว้ใจได้หรือว่าก็ซื้อในช็อปเลยก็ได้ แต่ในช็อปก็แพงหน่อยนะ ส่วนขนาดนี่ผมเพิ่งมาสังเกตดู มันใบของแท้จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าของปลอมนิดนึงนะครับ อ่า จุดต่างด้านหน้าก็คือที่ตัวโลโก้นี่ของปลอมมันจะเหลือง คือถ้าดูตาเปล่าออกแดดยังไงมันก็ไม่เป็นทองเงาๆนะครับ มันจะเป็นเหลือง มันจะออกเหลืองทองเฉยๆนะ แต่ไม่ไม่วิงวับเหมือนของแท้นะครับผม แต่โลโก้เสือเหมือนกัน ดูไม่ออกเลยนะครับ คล้ายกันมาก ส่วนรอยเย็บก็ โอ้โห มันเหมือนกันเลยนะครับ แต่เหมือนเนี่ย อีกจุดหนึ่งเนี่ย สีตรงสีหนังขอบด้านข้างอย่างเงี้ยครับ หรือว่าจะเป็นขอบตรงโลโก้ Gucci ตัวนี้ที่เป็นหนังสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ ของแท้ เหมือนหนังมันจะสีออกน้ำตาล น้ำตาลแดงมากกว่านะครับ เป็นน้ำตาลแดง แต่สีเนี้ยจะเป็นน้ำตาลเข้มทึบ ของปลอมจะเป็นน้ำตาลเข้มทึบนะครับ ของแท้มันจะออกน้ำตาลแดงกว่า นะครับ สีสดกว่า นะ แล้วก็ทรงของแท้ก็ กับของปลอมเหมือนกันเลย ทรงเดียวกันเลยนะครับ ดูยากจริงนะมาดูที่หนังนะครับ ของแท้กับของปลอมก็ความนิ่มของหนังก็ สูสีกันเลยนะครับ โอ้โหพอๆกันเลยอ่ะคือของปลอมหนังเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยก็ดูยากจริงๆนะสำหรับถ้าจะให้แบบจับหนังอย่างเงี้ยแล้วเทียบกันก็ ดูไม่ค่อยออกนะครับผมเอามาดูต่อกันที่สายแล้วกันนะครับ ของแท้นี่ผมจะดูสายใกล้ ของแท้สายจะนิ่มมากนะครับ คือสะพายไปแล้วก็สบายอ่ะ ผมจะสะพายให้ดู คือเนี่ยความนิ่มของหนังของแท้คือมันมันนิ่มจริงๆนะครับ แล้วก็สี ของสายเป็นสีเขียวเข้มนะครับผม สีแดงก็เป็นสีแดงเข้ม ส่วนของปลอมเนี่ย หนังจะแข็งกว่าของแท้นะครับ หนังจะแข็งกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับ ก็สะพายก็พอได้อยู่แต่ว่าพอมาเทียบกันจริงๆหนังมันแข็งกว่านะครับผมผมสะพายให้ดู ก็คือสะพายไปแล้วก็เหมือนกันเลย ดูยากนะครับรุ่นนี้แล้วก็สีของสายมันนะครับของปลอมนะครับสีเขียวจะ กับสีแดงจะอ่อนกว่าของแท้นะครับเนี่ยเทียบกันใกล้ๆนะครับ แต่ถ้าดูจากในกล้องอาจจะ คล้ายๆกันนะต้องต้องดูตาเปล่า คือสีมันจะอ่อนกว่าสายของของแท้นะครับ โอเค มาดูกันต่อที่ด้านในนะครับ ด้านในของแท้นี่ เออตัวจุดเปิดเป็นแม่เหล็กแป๊กเหมือนกันนะครับของปลอมก็เป็นแม่เหล็กแป๊กเหมือนกัน นี่ด้านในของแท้นะครับ ปึ๊บ เปิดมามีโลโก้ gucci สีดำตรงนี้ก็แล้วก็มีรหัสตรงนี้เหมือนกันนะครับด้านข้าง เป็นช่องเดียวเหมือนกันนะ นี่มันจะต่างกันตรงนี้แหละครับตรงโลโก้ ตรงโลโก้ในกระเป๋าเลยโลโก้ Gucci Made in Italy ตัวนี้นะครับผม ของแท้เขาจะปั๊มคมกว่าเยอะเลยนะครับคือมองไปก็อ่านออกเลยว่าเป็น Gucci Made in Italy นะครับส่วนด้านหลังของป้ายก็เป็น เลขโค้ดเลขโค้ดก็ คมปั๊มดีนะครับส่วนของปลอมนี่เปิดไปข้างในก็เป็นช่องเดียวเหมือนกันนะครับ ก็เจอโลโก้ Gucci เหมือนกันสีดำนี่แล้วก็เป็นรหัสเหมือนกันเลย นี่แต่มันจะต่างกันตรงยี่ห้อมันนี่แหละ ตรงกลาง Gucci Made in Italy คือ การปั๊มมันจะไม่คมเท่าของแท้นะครับผมถ้าเปิดด้านใน ส่วนด้านหลังรหัส ก็มีเหมือนกันและก็ปั๊มไม่คมเหมือนกันนะครับ คือถ้าเจอโลโก้ปั๊มไม่คม แล้วก็รหัสไม่คมอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นของปลอมได้นะครับ ก็คือแนะนำเวลาเลือกซื้อออนไลน์หรือซื้อในเน็ตถ้าไม่อยากโดนหลอกก็ ให้เขาถ่ายสินค้าจริงให้ดูนะแล้วก็พยายามดูวิดีโอว่าแบบ ไอ้ตรงตา gucci มันแบบเหลืองทองหรือเปล่ามันเป็นสีทองแบบวิงวิงหรือเปล่า แล้วก็ ตรงโลโก้ด้านในรหัสอะไรปั๊มคมนะครับ ชัดๆนะ ก็ของถูกมากๆก็ระวังโดนหลอกนะครับ เพราะรุ่นนี้มือสองก็ยัง สองหมื่น กว่าอยู่เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Gucci Supreme Belt Bag ตัวนี้ฮิตมากเลยนะครับ แท้ vs ปลอมต่างกันตรงไหนบ้างก็ต่างกันประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคสำหรับใครที่สนใจกระเป๋า Gucci Supreme Belt Bag ตัวนี้นะครับ ของแท้นะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งได้ตามเว็บร้านที่ผมทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลย ไอ จี Beyond Store Shoe นะครับ หรือจะแอดไลน์เข้าไปสั่งได้นะครับผม
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
มือหนึ่งนะครับผม โอเคนี่สะพายให้ดูเท่ๆกันไปเลย นี่ได้หญิงทั้งชายนะครับ ตัวนี้สวยมาก ส่วนของปลอมนี่ผมก็ได้มาจากร้าน พี เค Brand วี พี ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็ถือว่าใกล้เคียงกับของแท้มากเลยนะ โอเค ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะรีวิวสินค้ารุ่นไหนแท้ vs ปลอมอีก หรือว่ามีรีวิวรุ่นสินค้าใหม่ๆอะไร ก็ฝากกด subscribe ให้ Channel Popeye Pompam Family ด้วยนะครับ และก่อนจะลากันไปวันนี้ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มไลน์ของผมด้วยนะครับ มีแต่สินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ